สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L3608 SP นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L3608 SP นะครับรถคันนี้รถจดทะเบียนปี 56 นะครับลูกค้า มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าติดตั้งใหม่นะครับจากค่ายNASAนั่นเองนะครับใบมีดด้านหน้าคานล่างด้านหลังเป็นอุปกรณ์ ผานพวนนะครับผม ผานพวนจะเป็นมือสองตาช้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ เก็บงานสีกระทะล้อนะครับติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่สีฝากระโปรง สีตัวรถสีเดิมนะครับด้านท้ายเก็บนิดหน่อยแล้วก็สีคานหน้าเก็บนิดหน่อยนะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับปี56ใบมีดด้านหน้าใหม่พร้อมผานพวนนะครับราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับดูรอยถลอก มีอยู่นะครับสีเดิมๆนะครับนี่ฝากระโปรงมีรอยขีดข่วน ใครที่ชอบรถสภาพ ไม่ต้องเก็บสีชุดฝากระโปรงนะครับก็นี่คันนี้เลย36 SP นะครับด้านท้ายเก็บงานให้นะครับ 355,000 บาทนะครับนี่ใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ ชุด control ก็ใหม่นะครับ อันนี้จากค่ายNASAนะครับใครที่ต้องการหาชุดใบมีด ด้านหน้าคันล่างนะครับ ของค่ายNASAนะครับถ้าเป็นรุ่นของ L3608 นะครับอยู่ที่ 44,000 บาทนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ลด 2,000 บาทนะครับเหลืออยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ชั่วโมงนะครับอยู่ที่982ชั่วโมง355,000 บาทนะครับกับ L3608 SP นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0875223883 0953399988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง3สาขา ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ